ครับสวัสดีครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟนะครับ หน้าร้านกาแฟ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับ ว่าเป็นตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ เป็นเรือนะครับ เป็นเรืออะนิเมะในการ์ตูนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ ว่าข้างในจะมีอย่างนะครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในภายในร้านกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดูบรรยากาศโดยทั่วๆนะครับ ตรงนี้คือจุดที่ทางร้านได้ตกแต่งนะครับ ครับตอนนี้เรามายืนกันอยู่ในบริเวณของห้อง ห้องข้างในนะครับ อันนี้คือห้อง น่าจะเป็นห้องโถงครับชั้นสองนะครับ อันนี้จะเป็น โมเดลต่างๆนะครับ ที่ภายในนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยฉากนะครับ ฉากจากภาพยนตร์ดังนะครับ หนังการ์ตูนดังนะครับ แล้วก็จะมีของสะสมต่างๆนะครับ หลายอย่างนะครับโมเดลต่างๆนะครับ โมเดลแต่ละอย่างละอย่างนะครับน้องเป็นว่าตรงข้างบนสุดนะครับ ข้างบนสุดนี่ก็เป็นตัวการ์ตูนที่ดังที่สุดในญี่ปุ่นแล้วนะครับ เป็นจะได้บอกเขานะครับ แล้วก็ ข้างในนี่ตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยว เราจะขอท้ายตรงนี้หน่อยนะครับ นี่แต่ละตัวละตัวเนาะ อันนี้จะเป็นโมเดลต่างๆนะครับ แต่ละจุดละจุดนะครับเปิ้นจะ ตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ นะครับ อันนี้คือโมเดลข้างบนนะครับ นี่นะครับนี่เป็นของสะสมนะครับแล้วก็ เป็นตัวการ์ตูนอะนิเมะนะครับ ต่างๆของญี่ปุ่นนะครับที่เป็นสะสมมาเจ้าของร้านเป็นสะสมไว้นี่นะครับ โอ้นี่นะครับ ข้างในนี่ตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นชุดนะครับ น่าจะเป็นชุดเกาะนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศภายในของห้องโถงนะครับ
ทุ่งเคียงแล้วจะมาอยู่กันทุ่งเคียงรถไม่ใช่คืออะไรทุ่งเคียงรถนี่อะไรดี เราก็ไป นี่ดู เฉยๆก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร ไม่อยู่เลย นี่
ครับตอนนี้เราอยู่กับ
เป็นตัวแทนเป็นเชฟครับผม
อ๋อตัวแทนของเจ้าของร้านนะครับอันนี้เราก็จะพื้อป้าแอลภายในบริเวณร้านเนาะเขาจะแอลโซนได้ก่อนครับที่ว่าแนะนำนะครับ
ครับ ครับผม ส่วนตัง
ฟังไหนเอ่ย
ฟังด้านซ้ายมือทางนี้แล้วกันนะครับเนาะ
อ๋อฝั่งซ้ายนะครับครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเดินตัวแอลไปเรื่อยๆนะครับในบรรยากาศชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ
ส่วนใหญ่เพลงก็จะเป็นเพลงแนวออกรบออกเรือมากกว่า
ครับ อ๋อเป็นออก
เป็นเพลงแนวปลุกใจแล้วก็มาคือมันตื่นเต้น
ครับ
entertain ครับ
อ๋อครับ
ส่วนของสมบัติในเรือนี้มักจะเป็นพวกเป็นโมเดลเก่าๆนะครับ
ครับ อ๋อจะเป็นโมเดลเนาะ
ครับแล้วเขา
โอ้นี่นะครับโมเดลต่างๆนี่นะครับ
ครับเป็นจากเก่าๆเอาใจ ทั้งวัยรุ่นทั้งคนแก่ตัวเองแล้วก็
อ๋อได้ทุกเพศทุกวัย
คือว่า ไว้คือเขาจะจัดแบบเป็นเนื้อเรื่องมากกว่า
<laughs> ครับ
เขาจะมาเน้นตัวใหญ่
อ๋อครับเอาส่วนมากจะเน้นเป็นเนื้อเรื่องแต่
ครับผม
ละเซตละเซตนี่นะครับ
ครับผม
อ๋อแต่ละเซตละเซตนี่ก็จะเน้นเป็นเรื่องราวต่างๆนะ
เข้าครับ
ต่างๆก็จะมีหลายมุมนะครับที่ผมหันนี่
ก็ มีหลายมุมก็เอาใจของเป็นวันพีชก็มีของแต่หลักๆคือจะเป็นเรื่อง
อ๋อ
Pirate of Caribbean
อ๋อตรงนี้นะครับ
ของเป็นแจ็คสเปโร่มากกว่านะครับผม
อ๋อตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีหลายตู้เลยครับผมเห็นนี่มีหลายตู้เลยเนาะ
มีนักขนาดครับผม
ส่วนมากฟังทางเพศกับมี
ครับผม
ฟังนี่ก็เหมือนกัน
มีหลายเรื่องครับ
อ๋อหลายเรื่องครับที่เราดูนี่นะครับ
มีหลายเรื่องก็นอกจากวันพีชก็นารูโตะเฟรีเทลอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาก็ดูการ์ตูนอยู่แล้วดูหลายๆเรื่องครับ
อ๋อ ครับ
มันก็เขาก็ผสมผสานกับอารยธรรมของเก่าแก่เรื่องโจรสลัดด้วยครับผม
อ่า
ข้างในนี่จะ หนักหน่อย
อ๋อครับนี่นะครับจะสวยงามเลยนะครับ
ครับผม ครับ
อ่า มีตรงไหนที่จะแนะนำเป็นพิเศษครับ
อ๋อทางนี้ครับ
อ่าทางนี้นะ
ทางนี้เป็นของนี่โมเดลของคนไทยครับ
โอ้อันนี้นะครับจะเป็นโมเดล
คนไทยยากเป็นเรื่องเมจิ13
ครับอันนี้นะครับ
มันแล้วก็มันเหมือนมีขาย
อ๋อนี่เป็นคือโมเดลที่ทำโดยฝีมือของคนไทยนะครับ
ครับ คือมันเกินคำว่าโมเดลเขาเพิ่งเรียกว่าประติมากรรมครับเพราะว่าอาจารย์
อ๋อประติมากรรมเลยเนาะ
นกวิทูลท้องแกยะมือแล้วเครื่องมายะสามารถยะได้เลย
เอาตรงนี้นะครับ
เพราะว่าอันนี้ ใจมือความละเอียดอันนี้
อ๋อ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงเดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆนะครับคือตรงนี้
ตรงนี้ครับผม
เป็นคือว่าถือว่าเป็นประติมากรรมเลยนะครับเนาะเพราะว่าความละเอียด
ครับผมยะคือที่นี้ทีเดียวครับโดยเฉพาะ
และความสวยงามแล้วก็
นั่นแหละครับ
มีหนึ่งเดียวเลยเนาะ
ครับผมเขามันยังคือไข่ครับ
อ๋อนี่ถือว่ามีหนึ่งเดียวเลยนะครับ
อันนี้กับแม่น สองอันนี้กับแม่น
อ่
ครับผม
ถึงสองตู้เนาะ
ครับ
ทางตู้นี้
อันนี้ตรงนี้หัวใจก็เอาตัวนี้
ตู้นี้ตัวนะครับ อ๋อเป็นตรงนี้นะครับ
มันจะเป็นสาย dark สาย
อ๋อครับเป็นสายนี่นะครับ
โมเดลค่อนข้างน่ากลัวหน่อย
ครับ
dark หน่อย
อ๋อนี่นะครับเป็นโมเดล
ครับผม
สาย dark เนาะ
ครับใจมือล้วนๆครับผมจะคือมากกว่า
คือน่ากลัวนะครับ <laughs> แล้วก็ฟังนั่นเองนะครับ
ฝั่งนี้ครับแม่นหมดเลยของคนไทยเนี่ย
โอ้ตรงนี้นะครับที่ว่ามีหนึ่งเดียวใน
ครับ ครับผม
ในโลกก็ว่าได้เนาะ
ครับขออนุญาตที่ร้านนี้
อ๋อเนี่ยนะครับคือว่าร้านนี้มีร้านเดียวนะครับถ้าใครสนใจก็
ครับผม
คือมาชมได้เลยนะครับ
มาชมได้ครับผม
มาชมได้เลยนะครับ
เพราะว่าตัวหนึ่งนี้แกเนี่ยเมินล่ำแล้วแกบอกไหวรับหลายหลายต่อ
อ๋อ
แล้วแกก็มาขายละ
ครับครับก็คือว่าแยกให้นี้เลยเนาะ
ญาติก็อิด ครับจบเลยครับ
แค่นี้จบเลย
ครับส่วนเยอะส่วนอื่นก็เป็นเรื่องที่มีในทั่วไป
<laughs> อ๋อทางในนี่คือแนวของเรื่องต่างๆเนาะที่มีข้างในครับ
ครับผมครับมีหลายเรื่อง สะสมคนไปครับ
ครับในนี้นี่คือว่าถ้าเราสะสมนี่ก็คือเป็นเซตของแต่ละเรื่องเลยมันก็ครับ
ครับผม
แต่ละเรื่องละเรื่องเลยเนาะที่เป็นเซตแต่ละเซตละเซตนี่นะครับ
ครับ ครับผมครับ
นี่นะครับที่ผมบอกว่า ที่ว่าตั้งอยู่ในตู้โชว์นะครับเนาะแต่เป็นเซตเป็นเซตนี่ก็คือแต่ละเรื่องละเรื่องนะครับ
ครับ ครับผม ครับเขาแบ่งเป็นชัดเจนนะครับ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะสวย
ก็มีก็เอาใจเล็กๆน้อยวันพีซหน่อยครับเป็น
อ๋อนี่เป็นวันพีชนะครับ
ครับผมแต่อย่างอื่นก็
นี่นะครับ
อเวนเจอร์อย่างนี้ครับ
เนี่ยนะครับแล้วก็ข้างบนด้วยนะครับ
คะกันไปครับผม
โอ้สวยงามก็คือข้างบนเลยนะครับ <laughs> อันนี้เขาทายให้ดูคร่าวๆนะครับถ้าใครสนใจก็คือมาแอลที่ร้านเองนะครับคือร้านอย่างครับ
ครับ คาดหมวกฟางคาเฟ่แอนด์แกลเลอรี่ครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือร้านโจรสลัดครับ
อ๋อเรือไอ้ร้านโจรเรือสลัดนะครับอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านปะกุครับหมู่ 15 ครับผม
บ้านปะกุกเนาะหมู่ 15นะครับเนาะ
ถ้าหาหมอป้าก็มาสนามบินใกล้ๆแยกปะกุเลี้ยวซ้ายปะเลย
อ๋อเจอเลยเนาะถ้าใคร
ครับผมครับ
เป็นสาวกของวันพีซหรือว่าการ์ตูนอะนิเมะต่างๆนะครับเนาะแล้วก็ประติมากรรมที่หันเมื่อกี้นะครับคือประติมากรรมที่บะมีที่ไหนแล้วนะ
ครับผม ครับมีเนี่ยครับ
ก็คือแวะมาแอลได้เลยนะครับ
นะครับไม่อะไรครับ
<laughs> มาชมฝีมือแล้วก็ความงดงาม
แล้วก็เรือลำนี้ขอฟังนิดนึงคือยังมาเซ็ต
อ๋อยังบ่เสร็จสมบูรณ์
ยังมาเซ็ต
ครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับปากินไปเอาไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับปากันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม